สวัสดีครับ แฟนๆรายการ ของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดี ท่านผู้ชมที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ฝาก สวัสดีและขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญทุกๆคนทุกๆท่านฮะที่ให้ความกรุณาส่งเหรียญมาขายให้กับช่องของป.ปลาฮะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ เหรียญสิบบาทที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นั้น เป็นเหรียญสิบบาทสองสี ซึ่งเป็นเหรียญหายากติด อันดับที่สองแล้วก็อันดับที่สามฮะ วันนี้ป.ปลาจะมาประกาศ รับซื้อฮะ ข้อที่จริงก็ประกาศรับซื้อกันต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะ แรกๆนั้นก็มี ท่านผู้ชมมีแฟนๆรายการเนี่ยส่งมาขายกัน ค่อนข้างมากฮะ แต่พอ ช่อง ป.ปลาประกาศรับซื้อมา ต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยเหรียญนี้ก็รู้สึกว่าจะขาด ไม่พอแจกจ่ายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่กำลังเก็บสะสมฮะ ก็คือ อย่างป.ปลาทำคลิปออกมาใช่ไหมพอช่องป.ปลามาทำคลิปเปิดซื้อขายเหรียญสิบบาทติดอันดับหายากเนี่ย ก็เหมือนกับว่า มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็ เก็บสะสมกันฮะเหรียญนี้ก็เลยรู้สึกจะ เก็บเงียบนะฮะเพราะว่าคนที่ขายเข้ามาเนี่ยป.ปลาก็ขายแบ่งปันไป คนที่รับ ซื้อจากป.ปลาเนี่ยเขาก็เอาไปเก็บเอาไปจัดอันดับฉะนั้น เหรียญทั้งสองเหรียญนี้นั้นก็ รู้สึกจะจะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเห็นแล้วท่านผู้ชมไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะฮะ เพราะว่าแฟนๆรายการเนี่ยหรือคนที่ดูช่องของป.ปลาใช่ไหมก็จะเก็บ ไม่มีเหรียญออกมา ซื้อขายกันสักเท่าไหร่วันนี้ป.ปลาก็เลย รู้สึกว่าสองเหรียญนี้นั้น ไม่พอต่อความต้องการของนักสะสมนะฮะ ป.ปลาก็เลยจะมาทำคลิปประกาศรับซื้อฮะ วันนี้เราเราเพิ่งจะได้รับมาแล้วก็มีเหรียญตัวอย่างอยู่สองเหรียญเท่านั้นเองท่านผู้ชม เราก็เลยจะเอาสองเหรียญนั้นมาให้กับแฟนๆรายการได้ชมกันท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญสิบบาท สองสีหมุนเวียนฮะเป็นเหรียญสิบบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่สองฮะ อันดับที่หนึ่งก็เป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด ฮะ ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตก็ประมาณ หก หกหมื่นสองร้อย เหรียญประมาณนี้นะฮะ เหรียญนั้นก็ป.ปาประกาศรับซื้อเข้าไป แต่เหรียญนั้นก็ยังเงียบๆอยู่เช่นเดียวกันนะเพราะช่วงช่วงนี้คนจะได้รับกระแสการซื้อขายจากช่องป.ปามั่งช่องอื่นมั่งเนี่ยก็ จะเก็บสะสมกัน ส่วนหนึ่งก็เก็บสะสมเพื่อเป็น คุณค่าทางจิตใจอีกส่วนหนึ่งก็เก็บสะสมเพื่อรอเก็งกำไรในวันข้างหน้าฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กันก่อนนะฮะ สี่สิบเอ็ด นั้นมียอดจำนวนการผลิตเนี่ย เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญฮะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญตอนนี้พอปากขาดฮะ ไม่พอแบ่งปันให้กับแฟนๆในการที่เก็บสะสมนะฮะ โทรเข้ามาจองไลน์เข้ามาจองกันค่อนข้างจะ มากมายเลยทีเดียวแต่ป.ปาก็ยังไม่สามารถจะหา มาเพิ่มเติมได้ฮะเพราะว่าเหรียญนี้นั้นมีการเก็บสะสมกันจากแฟนๆรายการแล้วก็ไม่มีปล่อยออกมาขายมาขายนะฮะ เท่ากับว่าต่อไปเหรียญนี้ อนาคตอันสั้นเนี่ยรับรองฮะ ราคาสูงอย่างแน่นอน ราคาสูงอย่างแน่นอนและอีกปีหนึ่งนะฮะคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบสองฮะ ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่สามของเหรียญสิบบาทนะฮะ ผลิตออกมารู้สึกจะหนึ่งล้านกับ สามหมื่น เหรียญนะฮะประมาณนี้นะหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ ถ้าป.ปาได้ข้อมูลมาไม่ผิดนะฮะก็ เป็นเหรียญที่หายากเช่นเดียวกันฮะเพราะว่า ไปอยู่กับ นักสะสมแฟนๆรายการที่ที่ที่ดูรายการของป.ปาและช่องอื่นเนี่ยก็เก็บสะสมกัน ฉะนั้นเหรียญนี้ก็ไม่มีมาเปลี่ยนมือซื้อขายนะฮะ ใครนะฮะใครที่มีเหรียญสิบบาทสองสี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดแล้วก็ เราเริ่มกันอันนี้เป็นตัวโชว์นะก็เอาง่ายๆเลยนะว่าใครมีปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดซึ่งหายากติดอันดับที่หนึ่งเนี่ย คิดจะแบ่งปันให้กับป.ปาก็ยินดีนะฮะแล้วก็ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ป.ปาต้องการเป็นอย่างมากนะฮะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ ห้าสิบสาม ใครมีนะฮะใครมีนะฮะ อีกรอบเริ่มตั้งแต่อันดับที่ป.ปาอยากได้ อยากได้นะตอนนี้แล้วก็ขาดนะฮะไม่พอกับความต้องการของนักสะสมก็เริ่มกันเลยนะฮะ เดี๋ยวแฟนๆรู้ว่าแฟนๆจะงงหลายคนบอกว่าป.ปาพูดวกไปวนมาก็จริงฮะไม่เถียงฮะไม่เถียงงั้นเดี๋ยวเราเริ่มนะฮะใครที่มีเหรียญที่ป.ปาต้องการอยู่ในขณะนี้สำหรับเหรียญสิบบาทนะฮะ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบส ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามฮะ ใครมีนะฮะที่ดูคลิปแล้วก็ฟังป.ป.ปลาบรรยายอยู่นั้น มีแล้วจะแบ่งปันให้กับป.ป.ปลาก็ ส่งรูปมาประเมินราคามาตรวจสอบกันนะฮะ ป.ป.ปลาต้องการเป็นอย่างมากเลยฮะตอนนี้ ขนาดปีสามหนึ่งหายากติดอันดับหนึ่งเนี่ย มีลูกค้าต้องการกันเป็นสิบ สิบเหรียญยี่สิบเหรียญเลยทีเดียว แล้วปีนี้ก็โทรมาจองไลน์มาจองกันค่อนข้างมากฮะถามว่าของจะเข้าเมื่อไหร่ ของเข้าวันไหน ป.ป.ปลาเองก็ บางครั้งก็ให้คำตอบไม่ได้ก็บอกอ่าถ้าของเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ติดจองไว้ประมาณนั้นบางทีก็ต้องยอมรับว่าแอดกับป.ป.ปลานั้น ไม่ได้โคกันทุกชั่วโมงนานๆทีป.ป.ปลาจะเข้ามาดูใน ในไลน์ฮะ ในไลน์บางทีน้องๆที่ทำงานช่วยเนี่ยก็ อาจจะ ดูแลไม่ทั่วถึงฮะ ดูแลไม่ทั่วถึงก็อาจจะมีการ ขาดตกบกพร่องสำหรับการจองสำหรับการ เข้ามาซื้อมาขายกันนะฮะฉะนั้นป.ป.ปลาก็ฝาก ขอโทษแฟนๆรายการทุกคนช่วงนี้ก็จะสับสนนิดนึงฮะ บางทีติดจองกล่องที่ป.ป.ปลารับมาเนี่ย ป.ป.ปลาถึงกับต้องแบบ เปิดเปิดกล่องแล้วขายออกไปเลยฮะก็คือทำคลิปเปิดกล่องแต่ก็ เผยแพร่ทีหลังเพราะว่าต้องเอาเหรียญที่ลูกค้าส่งมาเนี่ย มาทำคลิปขายก่อนฮะ เพื่อส่งให้ มีเหรียญให้กับแฟนๆรายการที่อยากได้เก็บสะสมนะฮะฉะนั้นอาจจะเป็นคลิปย้อนหลังฮะอาจจะเป็นคลิปย้อนหลังพูดไปก็อาจจะ ทำความเข้าใจกับแฟนๆยากฮะป.ป.ปลาก็ ก็ยังสับสนอยู่พอสมควรนะฮะยังสับสนอยู่พอสมควรถ้าอย่างไรแล้วเนี่ย ปอบใครมีเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ ห้าสิบสามฮะ ตามที่ป.ป.ปลาบอกมานะฮะ ใครที่อยากขายก็ ส่งรูป เข้ามาประเมินราคามาตกลงราคากันนะฮะ มาตกลงราคากัน ป.ป.ปลาต้องการเป็นอย่างมากนะฮะต้องการเป็นอย่างมากนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันที่ป.ป.ปลาพูดไปเนี่ยก็ แบ่งปันให้กับป.ป.ปลาได้นะฮะป.ป.ปลาจะได้นำไปแบ่งปันให้กับลูกค้ากับแฟนๆรายการที่ชอบสะสมเหรียญนะฮะ ป.ป.ปลาซื้อมาป.ป.ปลาแทบจะไม่ได้เก็บเลยนะฮะไม่ได้กักไม่ได้ตุนเลยนะฮะบอกแฟนๆรายการตามตรงฮะ ซื้อมาเท่าไหร่ก็ รับมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะท่านผู้ชม ไม่พอต่อความต้องการของ แฟนๆรายการที่ชอบเก็บสะสมนะฮะตอนนี้ยังติดค้างคิวกันค่อนข้างมากนะฮะ ก็มีแฟนๆรายการฝากมาคอมเมนต์นะฮะบอกว่าเออป.ป.ปลานั้นซื้อถูกไปไหม นี่ก็เป็นคำถามที่ปอปาต้องแกะแกะรอยมาบอก คือ ตัวปอปาเองก็หนักใจพอสมควรฮะสำหรับเหรียญสิบบาทหายากปีพศสองพันห้าร้อยตั้งแต่สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อะไรประมาณนั้นนะก็คือ ปอปาก็ต้องดูฮะดูว่าร้าน ที่รับซื้อเหรียญด้วยกันเนี่ยอันนี้ คือปอปาไม่ได้ก้าวก่ายกันนะก็ต้องดูว่าเขารับซื้ออยู่ประมาณไหน ตัวปอปาเองก็ต้องรับซื้ออยู่ประมาณนั้นนะฮะอาจจะเคลื่อนนะช่วงปอปาขาดปอปาก็อาจจะเคลื่อน แล้วก็ อาจจะสร้างราคาที่สูงกว่าร้านอื่นเล็กน้อยห้าบาทสิบบาท ก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะที่ว่าเหมือนร้านคนอื่นเขาขาดร้านปอปาขาดก็อาจจะมีการ เพิ่มราคาขึ้นไปเพื่อนำเหรียญนั้นมาแจกจ่าย ซื้อขายหมุนเวียนให้กับ ผู้ต้องการสะสมนะฮะฉะนั้นก็อาจจะมีราคาราคาคาดเคลื่อนกันไป คือก็มีหลายคนบอกว่าปอปานั้นรับซื้อถูกไปไหมอ่าก็ฝากถามมาเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเหรียญที่หายากแล้วปอปารับซื้อถูกเกินไป ก็ที่จริงแล้วเนี่ยปอปาก็อยากจะประกาศรับซื้อแพงฮะ อยากจะรับซื้อราคาที่สูงกว่านี้แต่ก็ต้องดู แนวโน้มของ ช่องอื่นๆนะเพราะว่าเรา เราเป็นช่องที่ซื้อขายเหรียญเหมือนกันนะฮะปอปาก็มาทีหลังคนอื่นเขาด้วยอะไรประมาณนั้นถ้าหากปอปารับซื้อแพงตรงนั้นเขาก็ไม่มีใครเขามาว่ามากล่าวเลยฮะแต่ว่า หนักไปตรงที่ว่าถ้าปอปารับซื้อเข้ามายกตัวอย่างปีสี่หนึ่งปอปารับซื้อเข้ามาตอนนั้นนะเจ็ดสิบบาทแล้วก็มา มาขยับเป็น ซื้อในราคาแปดสิบบาท ท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดปอปาประกาศรับซื้อ เหรียญละ ร้อยถึงร้อยสิบยี่สิบบาทเนี่ย ปอปาก็ยังหวั่นๆว่า ลูกค้าของปอปาเนี่ย มีหลาย หลายฐานะนะฮะ พูดถึงความเป็นอยู่ใช่ไหมฮะ เอายกตัวอย่างว่า คนที่ชอบสะสมเนี่ยเป็นยึดอาชีพเหมือนปอปาเหมือนว่าสมัยก่อนแบบเป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็อยากจะได้เก็บสะสมใช่ไหมฮะอย่างปีสามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองเนี่ย ก็ถ้าปอปารับซื้อมาเหรียญละร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมฮะปอปาจะมาขายออกเหรียญละร้อยสี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยเกรงว่าแฟนๆรายการที่ชอบสะสมเหรียญนะฮะที่ไม่ใช่นักเล่นเหรียญโดยตรงเนี่ย กำลังขับกำลังซื้อใช่ไหมฮะเพราะบางคนเป็น ขอโทษนะฮะเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่เป็น ชาวสวนเนี่ยแต่ เป็นคนไทยเหมือนกันเนี่ยแต่ฐานะการงานบางคนเอาตรงๆฮะเป็นคนร่ำรวยก็แล้วไปแต่สำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำแต่ ก็ อยากจะเก็บสะสมใช่ไหม ปอปาก็ยังหวั่นๆว่าเขา จะ จะจ่ายในราคาซื้อได้แพงๆหรือเปล่า ที่จริงแล้วตัวปอปาเนี่ยถ้าเกิดปอปารับซื้อมาเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะปอปาขายออกได้โดยไม่มีไม่มีอ่า ไม่ไม่ไม่เป็นห่วงเรื่องลูกค้าที่ซื้อต่อปอปานะฮะ ปอปาก็รับมายี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก็ขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อย ร้อยสี่สิบอย่างเงี้ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตัวปอปาก็ก็น่าจะทำได้ฮะแต่มันติดอยู่ตรงว่าลูกค้าที่จะรับต่อจากปอปาไปเนี่ยเพื่อเอาไปเก็บสะสมใช่ไหมฮะ เอาไปเก็บสะสมเนี่ยเขาจะมีกำลังขับ กำลังซื้อในราคาสูงๆได้หรือเปล่า ปอปาก็เป็นห่วงแค่ตรงนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างไรแล้วเนี่ยถ้าเหรียญเนี่ยเริ่มหายาก หายากขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยแน่นอนฮะปอปาก็จะประกาศรับซื้อที่สูงกว่านี้ เดี๋ยวก็คงต้องรอดูกันไปแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะทุกๆคนทุกๆท่านฮะปอปาก็ให้ความเคารพนับถืออยู่แล้วแต่นี่คือจุดปัญหาหลักของปอปาที่ปอปาขาดเหรียญก็น่าจะมาส่วนหนึ่งก็มาแฟนๆเก็บสะสมแล้วไม่ไม่ไม่เอาออกมาเปลี่ยนมือใช่ไหมฮะเพราะเก็บไปสะสมจริงๆเลยสำหรับนักสะสมที่มีคุณค่าทางจิตใจหรือ หลายๆปัจจัยนะฮะ เดี๋ยวรอดูราคากันแป๊บหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาฮะถ้าหายากเนี่ยยากเกินกว่าที่ปอปาจะส่งขายแบ่งปันให้กับแฟนๆนักสะสมเนี่ยยังไงไม่ว่าช่องปอปาหรือช่องอื่น เขาก็ต้องประกาศรับซื้อ สูงกว่านี้อยู่แล้วนะฮะคราวนี้ก็ฝากบอกแฟนๆรายการของปอปานะว่าถ้าเหรียญมาสูงกว่านี้ ก็ต้องยอมรับตามราคานั้นนะฮะ อย่างปอปารับมาเท่านี้ปอปาก็จะขายออกไปอีกราคาหนึ่ง อาจจะเป็นราคาที่สูงทั้งคู่ฮะนะนะเป็นราคาที่สูงทั้งคู่หรือไม่ก็แทบจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนจากเหรียญเนี้ยถ้าเกิดราคาสูงมากๆ ก็อาจ จะต้องเก็บตัวเงียบแน่นอนถ้าเหรียญนี้ปอปาก็จะประกาศรับซื้อไว้ไม่มีปอปาก็จะทำการ เดินหน้าประกาศรับซื้อเหรียญอื่นต่อไปเท่ากับว่าเหรียญนี้ก็ จะมีราคาสูงแต่ก็เริ่มที่จะหมุนเวียนยาก นะฮะนะประมาณนั้นนะฮะนี่ปอปานั้นขาดนะช่วงนี้ปอปาขาดบอกตรงๆนะฮะ ไม่ปิดบังปอปาขาดนะคืออยากได้มากก็คือเหรียญปีสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ ห้าสามประมาณนั้นนะฮะเพื่อเอามาแจกจ่ายให้กับแฟนๆรายการต่อไป คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะฮะใครที่มีเหรียญสิบบาทหายากติดอันดับที่หนึ่งที่สองอะไรประมาณนั้นก็ ลองนะใครมีก็ เข้ามาพูดมาคุยทางไลน์นะฮะมาตกลงกับน้องแอดมินดูช่วงนี้ปอปาก็จะเหรียญไหนขาดปอปาก็จะประกาศรับซื้อเหรียญนั้นนะฮะ ถี่ขึ้นเพราะช่องของปอปานั้นเป็นช่องที่ซื้อเข้าขายออก เหรียญไหนขาดก็จะทำการนำเหรียญนั้นมารีวิวมาประกาศรับซื้อต่อไป ใครที่เป็น ลูกค้าของป.ปลาก็ ลองสังเกตดูว่าป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรขายเหรียญอะไรนะฮะ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ลูกค้าทั้งซื้อและขายทุกๆคนทุกๆท่านฮะ สวัสดีครับ